โรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาสสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส มีการดำเนินงานโครงการส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัย ในโรงเรียนตามโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยตั้งแต่ พ.ศ. 2561 จนถึงปัจจุบัน ในปี พ.ศ. 2568 โรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาสยังคงสานต่อแนวคิดในการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการประกันภัยให้กับนักเรียน โดยมีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมอบรมความรู้ด้านการประกันภัย นักเรียนจำนวน 105 คน ใน 7 หัวข้อได้แก่ 1. เทคนิคสำหรับการเป็นนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ 2. บทบาทภารกิจหน้าที่ของสำนักงานคปภ. 3. หลักสำคัญของการประกันภัย 4. การประกันวินาศภัย 5. การประกันชีวิต 6. การประกันภัยรถยนต์ และอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับความรู้ด้านการประกันภัย โดยมีวิทยากรจากสำนักงานคปภ.จังหวัดนราธิวาส บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขานราธิวาส มาให้ความรู้แก่นักเรียน โดยก่อนการอบรมมีการทดสอบความรู้ด้านการประกันภัย พบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านการทดสอบร้อยละ 73.71 และมีการทดสอบความรู้หลังจากการอบรมอีกครั้งพบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านการทดสอบร้อยละ 97.90 โรงเรียนจัดกิจกรรมฐานความรู้การประกันภัยในโรงเรียน โดยมีดร.ปรินดา พิมานแมน ผู้อำนวยการโรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาสให้เกียรติ เป็นประธานในการเปิดพิธีและกล่าวรายงานโดยนางวิจิตรา ศรีสุวรรณโน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จังหวัดนราธิวาส นอกจากนั้นยังจัดฐานกิจกรรมการเรียนรู้ 5 ฐานได้แก่ 1. ฐานการช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้น 2. ฐานวิธีปฐมพยาบาล ช่วยชีวิตเมื่ออาหารติดหลอดลม 3. ฐานรู้ทันอัคคีภัย ชีวิตปลอดภัย 4. ฐานการช่วยเหลือกรณีรถบัสเกิดไฟไหม้ 5. ฐานการซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหว โดยมีเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขนราธิวาส อดีตเจ้าหน้าที่สำนักงานปภ.จังหวัดนราธิวาส และนักเรียนแกนนำยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ 2568 เป็นวิทยากรให้ความรู้พร้อมกับขั้นตอนต่างๆ ในการจัดกิจกรรม โรงเรียนมีการสำรวจการทำประกันภัยรถภาคบังคับตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ โดยก่อนเริ่มโครงการพบว่ามีนักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียนไม่มีพรบและพรบหมดอายุจำนวน 12 คน และเมื่อเสร็จสิ้นโครงการพบว่านักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียนมีพรบครบทุกคนคิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนจัดกิจกรรมการบูรณาการความรู้ด้านประกันภัย กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางการต่อยอดความยั่งยืนของกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัย อีกทั้งยังมีช่องทางการเผยแพร่สื่อต่างๆ ผ่านทาง Facebook และ TikTok อีกด้วย กิจกรรมช่วงพิเศษ โรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาสได้ลงนาม MOU กับโรงเรียนในเครือข่าย ได้แก่ โรงเรียนเทศบาล 1 ถนนภูผาภักดี โรงเรียนเขาตันหยงมิตรภาพ โรงเรียนสมานมิตรวิทยา กิจกรรมขยายความรู้สู่ชุมชน โดยมีนักเรียนแกนนำยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ 2568 ได้ลงพื้นที่ชุมชนบริเวณรอบๆ โรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาสต่อไป